มากินกินบักเขียบพี่น้อง น้อยนาน้อยนา น้อยนาถูกสวยๆงามๆสุกแล้วจ้า สุกแล้วสุกแล้ว <laughs> สุกแล้ว หวานหวานพี่น้องเลยหวาน หวานหวานจับใจเลยหวานจับใจ เนี่ย เก็บงามๆพี่น้อง หน่วยงามๆเบิ่งเนี่ยสุกแล้ว หวาน น้อยนา น้อยหนังเด้อจ้าน้อยหนัง บ่แม่นบักเขียบโบราณเด้อนี่บักเขียบไม้บักเขียบหนังจ้า หวานหวาน ฝนก็มืดกลายไปอีกแล้วพี่น้องมากินกินบักเขียบพี่น้องน้อยนาน้อยนา น้อยนาถูกสวยๆงามๆสุกแล้วจ้า สุกแล้วสุกแล้ว <laughs> สุกแล้วน้อยนา น้อยหนังเด้อจ้าน้อยหนัง บ่แม่นบักเขียบโบราณเด้อนี่บักเขียบไม้บักเขียบหนังจ้า หวานหวาน กินหน่อยเดียวพอจ้ากินหน่อยเดียวพอหวาน น้อยนา อืมหน่อย กำลังเริ่มสุกพี่น้องกำลังเริ่มสุก กินบักเขียบหน่อยนึงก็ได้สามวิเอาเด้นี่ <laughs> หวานหวานพี่น้องเลยหวาน หวานหวานจับใจเลยหวานจับใจ เพิ่นสิไปสายเอิ้นเพิ่นมากินบักเขียบน้ำเลือดติ่มแน่น น้อยนา น้อยหนังเด้อจ้าน้อยหนัง บ่แม่นบักเขียบโบราณเด้อนี่บักเขียบไม้บักเขียบหนังจ้า หวานหวาน เพิ่นสิไปไสเอิ้นเพิ่นมากินบักเขียบนำยายติ๋มแน่น เพิ่นสิไปไสเอิ้นเพิ่นมากินบักเขียบนำยายติ๋มแน่น น้อยนาน้อยนา บักเขียบบักเขียบได้นี่บักเขียบได้นี่ น้อยนาเนาะเพิ่นว่าน้อยนาเพิ่นว่า เอาไหมจ้ากินไหมจ้า มากินกินบักเขียบพี่น้องน้อยนาน้อยนา น้อยนาถูกสวยๆงามๆสุกแล้วจ้า สุกแล้วสุกแล้ว สุกแล้ว ฝนก็มืดกลายไปอีกแล้วพี่น้องกินส้มวิว กินส้มวิวข้างบ้านยามมื้อแลง จะไปส่งให้ลูกอยู่มื้ออื่น เพิ่นสิไปไสเอิ้นเพิ่นมากินบักเขียบนำยายติ๋มแน่น มากินกินบักเขียบพี่น้องน้อยนาน้อยนา น้อยนาถูกสวยๆงามๆสุกแล้วจ้า สุกแล้วสุกแล้ว สุกแล้ว กินหน่อยเดียวพอจ้ะกินหน่อยเดียวพอหวาน น้อยนา อืมหน่อย กำลังเริ่มสุกพี่น้องกำลังเริ่ม หวานหวานพี่น้องเลยหวาน หวานหวานจับใจเลยหวานจับใจ เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเบิ่งฝนก่อนนี่สิ กินบักเขียบหน่อยนึงก็ได้สามวิเอาเด้นี่ กินบักเขียบหน่อยนึงก็ได้สามวิเอาเด้นี่ กินส้มวิว กินส้มวิวข้างบ้านยามมื้อแลง เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเบิ่งฝนก่อนนี่สิน้อยนาน้อยนา บักเขียบบักเขียบได้นี่บักเขียบได้นี่ น้อยนาเนาะเพิ่นว่าน้อยนาเพิ่นว่า เอาไหมจ้ากินไหมจ้า อืมหน่อย กำลังเริ่มสุกพี่น้องกำลังเริ่มกินส้มวิว <laughs> กินส้มวิวข้างบ้านยามมื้อแลง เนี่ย หน่อหลายหลาย น้อยนาน้อยนา บักเขียบบักเขียบได้นี่บักเขียบได้นี่ น้อยนาเนาะเพิ่นว่าน้อยนาเพิ่นว่า เอาไหมจ้ากินไหมจ้า เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเบิ่งฝนก่อนนี่จะ เก็บงามๆพี่น้อง หน่วยงามๆเบิ่งเนี่ยสุกแล้ว หวาน ฝนก็มืดกลายไปอีกแล้วพี่น้องน้อยนา น้อยหนังเด้อจ้าน้อยหนัง บ่แม่นบักเขียบโบราณเด้อนี่บักเขียบใหม่บักเขียบหนังจ้า หวานหวาน เพิ่นสิไปไสเอิ้นเพิ่นมากินบักเขียบนำยายติ๋มแน่น น้อยนาน้อยนา บักเขียบบักเขียบเด้อนี่บักเขียบเด้อนี่ น้อยนาเนาะเพิ่นว่าน้อยนาเพิ่นว่า เอาไหมจ้ากินไหมจ้า หน่อหลายหลาย กินหน่วยเดียวพอจ้ะกินหน่วยเดียวพอหวาน น้อยนาน กินบักเขียบหน่วยนึงก็ได้สามวิเอาเด้นี่ <laughs> น้อยนาน้อยนา บักเขียบบักเขียบได้นี่บักเขียบได้นี่ น้อยนาเนาะเพิ่นว่าน้อยนาเพิ่นว่า เอาไหมจ้ากินไหมจ้า มากินกินบักเขียบพี่น้องน้อยนาน้อยนา น้อยนาถูกสวยๆงามๆสุกแล้วจ้า สุกแล้วสุกแล้ว <laughs> สุกแล้ว จะไปส่งให้ลูกอยู่มื้ออื่น จะไปส่งให้ลูกอยู่มื้ออื่น ฝนก็มืดกลายไปอีกแล้วพี่น้อง จะไปส่งให้ลูกอยู่มื้ออื่น เบิ่งเด้อว่าเขียบหนังเด้อจ้านี่เขียบหนัง เบิ่งเป็นตะกินบ่พี่น้อง ตะแซ่บเนาะหวาน น้อยนาน้อยนา บักเขียบบักเขียบเด้อนี่บักเขียบเด้อนี่ น้อยนาเนาะเพิ่นว่าน้อยนาเพิ่นว่า เอาไหมจ้ากินไหมจ้า อืมได้หลาย ฝนก็มืดกลายไปอีกแล้วพี่น้อง อืมได้หลาย น้อยนา น้อยหนังเด้อจ้าน้อยหนัง บ่แม่นบักเขียบโบราณเด้อนี่บักเขียบใหม่บักเขียบหนังจ้า หวานหวาน